กำลังสิไปเอาเข่าขึ้นเล้าครับ ไปกับเสี่ยโกครับ เสี่ยโกเป็นพลขับนะครับวันนี้ โอ้ มื้อนี้โชคดีครับ ทีมงานดีเจอิสระ channel มาพ้อเสี่ยโกนะครับ กำลังเอาเข่าขึ้นรถไปครับ พี่ๆ มันชมบรรยากาศนะครับ ไปนำกันครับ พ่วง โอ้ มาเร็วเดี๋ยวมอไซค์ เบาเบาเด้อมอไซค์ ใช่ เครื่องกินแรงนี่ สบายสบาย
เขาดำนะครับเนี่ย เขาดำดีดี งาม นี่ก็แปลอุ้มเลย เป็นอุ้มเลยวัน งาม
โอ้ อุ้มใหญ่ๆ ไปเลยเนาะ
ผม
เขาไม่ได้มางามครับเนี่ย โอ้ รถบ่มีโช้คนะครับเด้อ ทำใจจักหน่อย <laughs> กระแทกแรง รถไม่มีโช้ค ต้องทำใจ งัว มีงัวพร้อมครับ โอ้ งัวผู้ใดเนาะ มางามเนาะ โอ้โห บรรยากาศการเดินทาง เอาเข่าไปขึ้นเล้าครับ โอ้ ว่านี่ห้างหุ้นส่วนนำพะนะว่า <laughs> ห้างหุ้นส่วนจำกัด ภาพบรรยากาศครับ มาในหมู่บ้าน ฝากฝั่งครับ เอาเป็นมาที่บ้านไหนครับ อ๋อ ซื้อเสียตัวซื้อมา ธรรมดา บ่ธรรมดา ครับ แม่น แต่ว่าสุดยอดอีหลี สุดยอด เสี่ยโกนี่สุดยอดเลย มนุษยสัมพันธ์ก็ดีทุกอย่าง โอ้ มาสัมผัสวันช่วงนั้น สุดยอดอีหลี อัธยาศัยดี บ่ถือโตนะ สบายสบาย ถอยแล้วครับ ถอยแล้ว ถอยแล้วครับ ถอยแล้ว ถอยแล้วครับ ถอยแล้ว ถอยแล้ว นี่บรรยากาศเอาข้าวมาขึ้นเล้าครับช่วงนี้ ถอย ถอย ข้าวขึ้นเล้า เสี่ยโกเป็นโชเฟอร์เองครับมื้อนี้ สุดยอดจริงๆ ครับวันนี้ โอ้ ต้นบักขามร่มรื่นดีแท้ เป็นแต่มีเปนอนเว็นดีแท้นี่แหม เฮ็ดเปขาจ่างแหม สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณแม่ คือได้ฮ่มดีแท้ ฮ่ม
โอ้ย ดีโพด ฮ่มสนุกนอนเว็น
เป็นแต่เอาขาจ่างสิมานอนดีแท้นี่แหม โอ้ย ดีคัก ฮ่ม
โอ้ย ทั้งสี ทั้งสี ทั้งแช่น้ำไว้
ครับ จักเฮ็ดจั่งใดล่ะแม่ มันฝนกัดจะเป็นพะโล้
ฝนกัดมันเองค่ะ ก็จะ
โอ้ย ฝนคักอีหลีปีนี้ อันหมู่ตากที่เป็นอาทิตย์บ่ทันขึ้นก็มีคือกัน ตอนนี้ตวนคือหยัง มาฮอดเล้าแล้วครับบัดนี้ โอ้ย พ่อแม่เอ้ย
ใส่ข้าวก็ได้ โอ้ย ยังแม่น
เอาตกแล้วยังอัน
ว่าแต่อัน
แดดออกบัดนี้
ส่วนบัดใดมันหาตกกัน
เทวดาก็จังมันจะเป็นใจคักกะดอกเด้ <laughs> เฮ็ดแต่ฟ้าฮั่วว่าเนี่ย เทวดาก็ได้
ว่าดำก็จะตกกันเจ้าเหนือดำยังบ่ฮอดเลย
เปิดเล้าแล้วมื้อนี้ บ่ ตั้งไปเลย เดี๋ยว สามคน สามคนเข้าไปข้างในเลย เหยียบใส่เกิบเข้าไป ใส่เกิบเข้าไปเลย
มาดูเสี่ยโกครับวันนี้ โอ้ เฮ็ดคักอีหลีครับ บ่ธรรมดา อดีต เพิ่นเว้าฟังอดีตแต่ก่อนบ่ธรรมดา เฮ็ดนาเป็นร้อยๆ ไร่พะนะ ป๊าด ว่าเพิ่นบ่ธรรมดาครับ ณ ปัจจุบัน
นายกเพิ่นว่าแบกแค่ละสองถุงก็
คิดเบิ่ง สุดยอดเลย
เกี่ยว
นะครับ นี่คือวิถีอีสาน ถ้าขนาดเพิ่นมาอยู่นี่ก็
ได้ยิบเก่าได้ไหมเอามานี่ครับผม
ผมเชื่อว่า ทุกท่านทุกคนในเขตตำบลสำโรงต้องรัก เสี่ยโกแล้วก็นายกนะครับ เพราะว่า เป็นอัธยาศัยดีครับพี่ แม้แต่ผมอยู่เขตตำบลคึมชาติ ผมมาสัมผัสผมยังรู้เลยนะฮะ นี่พูดจากใจจริงจริง ๆ นะครับ ไม่ได้พูดเล่นๆนะครับ จากใจจริงของทีมงานดีเจอิสระนะครับ อ่ะ
โอเคครับสำเร็จแล้ววันนี้
สำเร็จสำเร็จ
สำเร็จที่งาน
โอ้เสี่ยโกว่าสำเร็จแล้วครับ
วันนี้ก็แกสิว่าได้ทำต่อสิหมูแซนน้ำมันสิบ่รอบนอน
เดี๋ยวก็รถคุณกับบ้านเองดอก
อ่ะ
ไม่ไอ้เรื่องเดียว
ขากลับครับเนี่ยไปชมบรรยากาศขากลับน้ำกันครับวันนี้
เอาดอกเอาดอก
ไปด้วยกันครับ
เดี๋ยววันนี้ท่านที่หน้าผมเอาขึ้นปั๊บปั๊บเลย
บังเอิญ
เอาขึ้นหน้าหมูเจียวนะ
แมนข้อใส่กันปั๊บเดียว
มีแต่ยังบ่เจียว
ยังไงยกต้นมันละบัด
วันนี้บังเอิญและบังอ่อนมาพอแม่
เอาไปหันละเดี๋ยวนั่นดอก
สวัสดีครับสวัสดีครับ เปิดฟังดีเจอิสระเนี่ยเด้อ แล้วเด้แม่หลุนเด้ ฟังผมประจำ
โอ้พี่
ครับ
โอ้นี่เตียนอิสระน่ะ
ครับผม นี่แหละครับ ตัวเป็นๆแม่
ฟังดูได้ยินแต่เจ้าเสื้อนั่นด้วย
เนี่ยตัวเป็นๆแล้วล่ะแม่
นี่เราว่าที่โตจริง
ครับ มาซ่อมรถก็เลย ไม่เห็นเสียเพิ่นตีเข่ากันเลยเด็ดลงไปท้ายเลย
เราเอง บ้าเล่น
โอ้บ่ได้ถ่ายทีมงานเนาะบ่ได้ลืมถ่ายทีมงานเฮา โอ้ย มานำกัน3-4ครับกับโชเฟอร์กับเสี่ยโก ครับผม บรรยากาศฟากฝั่งข้ามทาง โอ้ทางสบายเลยครับมื้อนี้ เข้าขึ้นเล่า
แอบว่า
บรรยากาศบรรยากาศบรรยากาศ ลูกน้องก็มีเลยครับ แต่ว่าเสี่ยโกเพิ่น ลุยเองครับมื้อนี้ โอ้บ่ธรรมดา มาเบิ่งเขาครับนี่ แดงเลย เขาดำพะนะ ไอ้พี่เพิ่นว่าเขาดำจะมางามคักกะดอก มันสิบ่ได้ฮอด3อุ้มผมว่าปาน <laughs> มันบ่แม่นธรรมดาเด้เนี่ยเขาหนาคักหนาเนี่ย
ฮะมาไหนครับเอาไอ้ไม่ว่า
ไปแล้วครับ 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 ไปแล้ว รถบ่มีโช้คนะครับเด้อ โช้คบ่มี ขอโทษทีครับ เสียงดังจักหน่อย นี่แหละครับ คือวิถีชาวนา เป็นซี่แหละครับ วิถีชาวนา เอาเกียร์ไปทางนอก เกียร์ เกียร์ ถ้าเกียร์ก่อน ชาวนา โอ้ คักดีเลยครับ ผู้ที่เป็นกระดูกสันหลังของชาติ เป็นธรรมดาเลยครับ แต่ว่าข้าวบ่เป็นราคาที่เป็นตาออนซอน ขี้คร้านเว้านำเจ๊กบ่มีหยังดอก ข้าวบ่มีผล เอาไปขายก็ว่ามีผล โอเค